สะพานไม้ก็ไม่ใช่แบบนี้แล้วเนอะเพราะว่าเวลาฝนตกแล้วลื่น
ปัจจุบันดำเนินการเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก ชนิดทนความเค็มของน้ำทะเล ด้านบนเป็นโครงสร้างเหล็กพระพุทธเจ้าค่ะ ก็ทุกงานก่อสร้างใช้รูปแบบการก่อสร้างเช่นเดียวกันทั้งหมดพระเจ้าค่ะ
เพชรบุรีทั้งชมพู่มะนาวแล้วก็ข้าวพุทธเจ้า
เดี๋ยวเราเอาเรื่องแก้ปัญหาภัยแล้งมาช่วยอีก <laughs> จะได้ ถ้าเมืองเพชรไม่แล้งก็โครงการนี้ก็ได้ทำต่อไปยิ่งดีนะคะ